สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับทรายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยทรายกลับมาพร้อมกับโปรโมชั่น Back to School สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าปีนี้เนี่ยเงื่อนไขจะมีอะไรบ้าง และของแถมจะเป็นอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ทราบว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นอะไรนะคะ ก็โปรโมชั่นนี้นะคะเป็นของทาง Apple นะ ถูกสร้างมาเพื่อส่งเสริมในเรื่องของการศึกษา โดยปกติแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถซื้อสินค้าพวก Mac หรือ iPad เนี่ยได้ในราคาที่เป็นนักศึกษาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อกับโปรโมชั่นนี้เนี่ย Apple ก็จะมีของแถมให้เป็นพิเศษด้วยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถใช้สิทธิ์ได้นะ จะต้องเป็นนักศึกษาหรืออาจารย์เท่านั้นนะคะที่จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ได้ผ่านทาง Uniday เลยค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะสินค้าที่เข้าร่วมรายการเนี่ยก็จะมี iMac MacBook Pro MacBook Air Mac Mini iPad Pro แล้วก็ iPad Air ค่ะ และในปีนี้นะคะของแถมก็แตกต่างจากปีก่อนๆนิดหน่อยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย Apple ก็จะให้ของแถมไปเป็น AirPods ใช่ไหม แต่ว่าปีนี้เนี่ย Apple ได้นำ Apple Pencil นะคะ เข้ามาร่วมกับโปรโมชั่นนี้ด้วย ซึ่งก็แปลว่าของแถมที่เราจะสามารถเลือกรับได้เนี่ย ก็จะมีทั้ง AirPods แล้วก็ Apple Pencil ค่ะ แต่ว่าของแถมที่เราจะได้รับเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับสินค้าที่เราซื้อนะคะ ถ้าเราซื้อ Mac mini นะคะ ของแถมที่เราจะได้เนี่ย ก็จะเป็น AirPods Gen สอง แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อ iMac หรือ MacBook เนี่ย ของแถมที่จะได้ก็จะเป็น AirPods Gen สาม นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อ iPad ของแถมที่จะได้เนี่ย มันก็จะกลายเป็น Apple Pencil Gen สอง ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ จะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจเนี่ย ก็สามารถไปเลือกซื้อสินค้ากันได้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดยังมีข้อสงสัยกันอยู่นะคะ ก็สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของ Apple เองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย